ยืนซ้อมเบิ่งแต่โดนละจักงมงัวงมงัวเฮ็ดหยังอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สองชั่วโมงแล้วละแล้วอยู่
ตอนหลังก็ได้
โพด
รอก่อน
มายืนดูนะครับ ดูว่าแอดชัยทำอะไร นี่ก็ยืนดูมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับ ผม ก็ยังอยู่ที่เดิม
สองเลยตีเฮ้ย
นะครับผม ยังทำ
โหดไปป่ะ
ยังทำเหมือนเดิมนะครับ นี่
โหดไปป่ะเฮ้ยสองชั่วโมงอะไร
ม้วนนั่นม้วนเต็บดำอยู่นี่ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย เอ้า เสร็จก็ได้วะ
หยอกหยอกๆนะครับหยอกๆมายืนมายืนกดดันนะครับ
โอ้โห อ่ะ
ผม
ฮะ
ไม่คือมายืนมายืนดูนั่นอยากดูว่าจะต่อยังไงไงแต่มายืนเฝ้าแต่โดนแล้วถ้าเราเฮ็ดหยังอยู่
อืม อืม
อืมโอ้เขาต่อจังซี่
สี่สิบแปดโวลต์ไง
อืมนึกว่าต่อจังสั่น
บ่แหละ
ใส่แบตแล้วนี่ปุ๊บนี่บินเลยแมันบ่
บึ้ม
อย่าว่า
บินเลย พี่แอนต้องเอาโฟมมาดันด้วยเนี่ย เพราะว่าตะกร้ามันใส่ไม่ได้
ไหนไหนเอาโฟมอย่างมาดัน
โฟมมาดันข้างไว้เนี่ย
ไหนไหนไหน
นี่ไงช่องว่าง โฟม
โฟมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาโฟมก่อน
โฟมหรือลังก็ได้โฟมบ้านลุงวันนั้นเห็นอยู่นะ
เปลี่ยนแบตนะครับ ผมรถสกูตเตอร์นะครับ
ใช่
ผมรถไฟฟ้านะครับ นี่ก็
บวก ลบ
ช่าง
จำเป็น
มืออาชีพนะครับผม
ตกใจเว้ย
ไหนโฟม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ว่าแต่ว่าช่างมืออาชีพ
กำลังทำมืออาชีพ บวก ลบฮะ
โฟมบ้านลุงอยู่ตรง
เอามันถือกเอามันถือก
บวกลบถึกแล้ว มันคือ spark ว่ะ
เสด็จ เสด็จดงเลยว่ะ
ใช่ มันคือ spark กันเด้เขาก็เลยงงว่ะ
จี้กันตัวจี้แตะแตะเบิ่งกันตัวโอนอันนั้นมันอยู่ข้างในไปเนาะ
ไหนอยู่อยู่บ้านลุงตรงไหน
ฮะ
มันบอน
บ้านลุง
ไออยู่ข้างในนั่นน่ะ
มันบ่แห้งดอกไฟอันนี้ไฟแบตบ่คือไฟบ้าน
โฟมอ่ะ ไม่ไม่งงก็เลยงงว่ามัน spark ไง
เหี่ยวแล้วบ่ได้เปลี่ยนอันมาบ่ได้มันหดแล้ว
บ่
บ่ยังได้
พลาสติกเว้ยเงือดลายห่วยคุณจำคือ spark
ปะต่อของเจ้าของเป็นจังซี่อยู่บ่
บัว
โอ้แสดงว่าเป็นได้ของผู้อื่นซะ
อืมตัวบ่เป็นดิ
โอ้ข้อยก็สะเดิดนำ
ก็เลยงงมันคือ spark
อืมลาเคยอั่นไปเฮ็ดนำเขาอั่นไปเฮ็ดเครื่องเสียงนำเขานะไปเกี่ยวกับรถนำเขา
อืม ลบบวก
โอ้ยมันบ่มันบ่ช็อตแรงดอกมันว่าไฟบ่หลายโวลต์เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยใส่นี่ก็ตึบอยู่เด้ออย่าว่าเด้อ
อืม ลบ บวก โอ้ ก็เลยงงว่าทำไมมัน spark
แม่นบ่
แมน
เอาดีๆ
ลบบวก 48 โวลต์
เอาแล้วครับผม เริ่มสั่นๆแล้วนะครับผม
ครัวใส่ครัวไหว
เปลี่ยนอัน
บ่มีแล้ว
ซื้อมาซ้ำนี่
อืม
มารอลุ้นกันอีกนะครับผม
อืมบทสปาร์กแน่นอน
ว่าจะ spark อีกหรือเปล่านะครับผม
คุยฮอดมื้ออื่นบ่วะบ่เมื่อยคุยบ่
กำลังติดลม
บ่ยปัจจุบันน่ะบ่ไล่เด้บัดนี้อืม
แอดชัยบอกว่าคอยเป็นตะเมื่อยบอก
อยู่บ้านเพิ่นบ่ไล่บัดมานี่เพิ่นไล่เอาไล่เอาอยู่
เออ
อยู่บ้านน่ะเงียบกริบคลิปก็บ่เฮ็ดเด้งโพดโพจักเฮ็ดอิหยัง
เออ
โอ้ยบ่ได้เอาครีมน้อยมาหนีบนี่
มันเปื่อยเลยฮะเนาะ มันเปื่อยมันโดนหนีบเขาเนี่ย
อืมทองเหลือง มันทองเหลืองข้างใน
ตัวทองเหลืองเนี่ยมันหนีบเขาเนี่ยเห็นบ่
แม่นมันสิเอาแกะพลาสติกออกนี่นะ
เมื่อกี้ก็เป็นการทดลองไฟนะครับ ผมว่าแบตเตอรี่อ่าที่ซื้อมานะครับผมคุณคุณภาพมันผ่านหรือเปล่า
แม่นบ่เฮ้ย แม่แม่นบ่เฮ้ยว่าหั่นน่ะ
เอากระทดลองตัวว่าแบตมันผ่านบ่มันมีไฟบ่ก็สรุปแล้วก็มีไฟ
โพดโพ มีไฟจนละลายนี่นะ
spark จนดังแตรบ
36 มื้อนะ
ก็ ผ่านนะครับ ผมสำหรับแบตเตอรี่นะครับผมอืมเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับ
เหรอ
กระแสไฟนะครับผม
จวด
ช่างก็เสดิร์ดโด่งเลยนะครับผม
บ่บ่แม่นตกใจติเฮ้ย
ฮะ
ตกตกใจ
ไม่ใช่ตกใจ
ตกใจเหงาเลยนะครับ อะไร
ไฟมันแรง
มันเป็นทองเหลืองบ่หรือมันเป็น
แม่นทองเหลือง
มันสอดมันละเปื่อยออกแล้วเนาะ
แม่นไฟ 12 โวลต์สามารถช็อตทองเหลืองให้ละลายได้ ได้บ่
มานะครับ ผมว่า
มันสิใส่
จะทดสอบแบตอีกหรือเปล่านะครับผม
เอ๊ะมือดีมีเห็นลอตเตอรี่มาขาย
บ่ได้นี่ในครัวเนี่ย
ข้างในอยู่เนาะมันหยุบเข้าไปครับ
อืมนี่ไงก้อนนี่ไง
อะไรเป็นก้อนใหญ่เลยนะมันงัดขึ้นอยู่บ่จากงานง่าย ๆ ก็ได้งานยากนะครับ
จังครบ8นาทีไว้อย่าฟ้าวเข้าไป
โอ้มันบ่แม่นซาวหรอกบอกเจ้านะ
เพราะงั้นเขาต่อก็ชั่วโมงหนึ่งอะนะ
เออ
ห่วย
จากว่างานจะง่ายนะครับ ผมก็เลยเป็นงานยากจ้อย
พี่แอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อหางปลามาใหม่นะร้านมอเตอร์ไซค์ไง
นะ นางป้าบอก
แม่นแปดตัวพอดีเด้ร้านมอเตอร์ไซค์นี่ก็ได้นี่ ตรงร้านไอ้ตรงแยกบ่แม่น
เอามา สิมาบอกหยังข่อยพูนบอกคนพุ่น
ร้านขายอุปกรณ์เนี่ย ตรงกุดเรือข้ามร้านป้ายางเห็นบ่ร้านป้ายางใหญ่ๆเพิ่นเขียนไว้ใกล้ๆนี่นะ
เออเออ ฮะ แล้วเขาเขาจะต้องดูขนาดด้วย
บ่เออเอาขนาดนี้ไปก็ได้อะ
อืมอืม
เอาหางปลาไปก็ได้ตัดนี่ออกก่อนต่อไหม
อืมไปตัดหมองทองเหลืองมันก็
นี่แหละ เอาไส้ขนาดนี้เราจะวัดรู้เลย เอามาสองอันเพื่อไปอันหนึ่งด้วย
อืมเพื่อมันเพื่อเพิ่นสิทดลองไฟอีก
อืมเปี้ยเลยเนี่ย
เด้ตัดตัวนั้นมาใส่ก่อนน่ะ
ตรงแยกคุณ
เอาตัวนั้นมาใส่ก่อนเลย ตัวตัวนี้มันเหลวเนาะ
ว่ามันหนีบแล้ว
บ่
มันหนีบแล้วบ่ได้
ลองแตะเบิ่งดู ทดลองก่อนเนาะ เอาก็เอาตัวนั้นเสียบแล้วก็เอาตัวซ้ายนั่นจี้เบิ่งแตะเบิ่ง
ครับ สองก็พอละเผื่อไว้ตัวหนึ่งแมน
แต่เด้
หลบ
เดี๋ยวรอฟังก่อนเด้อ
ปวดโพ
โอ้น่าจะผ่านแล้วนะครับ
สิบแปดโวลต์นี่เดเอามันเสียบหางไฟเขาได้ไหมบ่ทันได้ฝน
อ่ารอลุ้นนี่
ใส่ยากได้ปะเนี่ย
เอาแตะมึงดู
แต่งได้ นี่เด้บ่เปียได้ล่ะ
เออ ผ่าน <laughs> เมื่อกี้มันเป็นการทดลองนะครับ อย่างที่บอกนะครับผม
แล้วแล้วอุ๊ย
เอียง
ตกใจ
ร้อนไปเบิดแล้ว <laughs> นะเบิ่นไปดูบินอยู่บ่
ว่าไฟคือบ่ขึ้นวะ
เจ้ายังบ่ต่อมันบ่
ต่อนี่เด้
เอาถ่ายคลิปอยู่
กระบอกฟิวมันอยู่ไหนวะฮะ
ไปก่อนรถ
มันจะมีกระบอกฟิวนะเนี่ยกระบอกฟิวแล้วพี่แอนอยู่ไหนวะ
เอาแล้วนะครับผม
มันจะมีกระบอกฟิวข้างหลังนะเนี่ยเอาแล้วพี่แอนกระบอกฟิวอยู่ข้างหลังเหรอ
หาเด้อบ่จักนำเด้อ
นี่แล้วกระบอกฟิวอยู่นี่นะแม่นบอกว่า มันจะมีกระบอกฟิวนะเล็กๆดอกเออก็พี่แอนคือไม่มีกระบอกฟิววะ
อ่ามันสิมีหม่องเชื่องอยู่ดอกครับว่าหรือว่ามันบ่มี
แต่แบตของแกก็ยังไม่ได้แบตแกก็ยังไม่บวมนะทำไมของแกมัน
หรือว่ารุ่นนี้ไม่มีแล้ว
มันชาร์จไฟไม่เก็บไงก็เลย
หรือมันบ่เป็นน้ำแบตวะ
นะจักว่ะเนี่ยแม่โอ้ขึ้นอยู่นี่เด้
เบิ่นดูน่ะ
โอ้ยก็แสงมันหลอกตาห่วยก็ไปแล้วเด้อ
เออโอ้ยแนวแสงมันบ่ขึ้นเว้ย
เสร็จแล้วครับ ปิดไปก่อนเถอะ
อืม เสร็จแล้วแต่ไม่
ยังไม่สมบูรณ์
เสร็จแล้วแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ยังไม่เก็บรายละเอียด
อืม เมื่อกี้ก็ดังแต๊บเลยนะครับผม
แป๊บเลย เทคเทคไฟ เทคไฟ
ว่าแบตแบตที่ซื้อมามันจะคุณภาพเต็มร้อยบ่สนอกว่าติ
โอ้ยครับ
ทดลองแล้วเป็นยังไง
ผ่านครับครับ รอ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 หางไฟอีกตัวหนึ่งก่อน
เอา เอาสักคนทำกับกับคนดูเสดิร์ดโด่งไปเลยนะครับผม
นะไฟมัน spark กันนะครับ
เป็นตัว
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
มันบ่ถือ
FC
มันไม่ถูกขั้วนะครับผม มันก็เลย
ไม่ไม่ไม่ถูกขั้วมันรวมแบต
นะครับผม อืม
รวมขั้วมันรวมขั้วมันเลยนั่น
ใส่ใส่ผิดจุด
ใช่ เพราะว่ามันจะมาใส่กับลูกนี้อีกไม่ได้ เพราะว่าไฟมันต่อกันแล้วไง มันต้องมาต่อกับคู่นี้เห็นไหมล่ะคู่นี้กับลูกนี้
อ๋อ
ลูกนี้กับลูกนี้ไอ้คู่นี้มันต้องมานี่ละไฟมันออกสองตัวนี้เป็นสี่สิบแปดโวลต์ อ่าเมื่อกี้เขามาเห็นตรงซี่นั่นกับว่าเอาไฟตัวนี้ที่มันเตะแล้วมาเตี้ยใส่ตัวนี้ไง
อืม
มันต้องต่อคู่ขนาน
มันก็เลย
ใช่แบบอนุกรมเป็นไฟบนให้มันได้ 48 โวลต์รวม แก้วรอหางปลาอันสุดท้ายครับ พี่แอนตรงร้านป่ายางนี่เด้อ ร้านป่ายางใกล้ๆนี่เด้อตรงปูนเรือข้ามนี่
โอเคนะครับผมก็ เสร็จแล้วนะครับ ผมตัวแบตนะครับผมก็เสด็จดงไปน้ำกันนะครับ
ที่เลยโค้งไปหน่อยนึงที่เลย
ผมบาทหนึ่งนะครับ
ร้านใกล้ๆนี่แหละ
พอเป็นกระใสครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ